น่ารักจังสู้ๆโอ้ยสู้ๆโอ้ย น่ารักไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเออ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ตัวเล็กมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ ก็จะมี เด็กๆเด็กๆกัน มาเล่นอย่างเลยเด็กๆก็ไม่ยอมเต้นกันเด็กๆก็พากันมาดูเต้น หายายใช่ไหมครับยายอยู่ไหนครับยายอยู่ไหนยายอยู่ไหนเอาไปแล้ว วิ่งไปหายายแล้ว วิ่งหายายแล้ว ครับ ก็วันนี้วันที่2แล้วนะครับในการเต้นแอโรบิก เพื่อสุขภาพลดพุงลดไขมันเพราะวันที่5ท่านนายกก็พา เต้นแล้วก็กล่าวเปิด การเต้นกับโครงการคปท.ขอเชิญ ท่านผู้สนใจทุกเพศทุกวัยร่วมเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นะฮะทุกวันจันทร์วันอังคารวันพุธ เวลา 5:30 ถึง 18 ก็คือ 6:30 นะฮะทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ท่านใดที่สนใจก็เชิญนะครับเพื่อสุขภาพ ก็โดยการพาเต้นโดยครูรุ้งเราพาเต้นนะครับ ว่างๆก็เชิญชวนนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี ครับ ครับ ในสวนสาธารณะก็จะมีรถไอติมนะฮะเข้ามาขาย ครับ ครับ บางคนเนี่ยถึงขั้นต้องพกยาหม่องมาด้วยนะครับ บางคนเนี่ย <laughs> ไม่ไหวต้องพกยาหม่อง <laughs> ครับว่างเว้นก็เรียนเชิญนะครับ มาเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพท่านใดที่อยู่ในพฤกษา4นะครับ แล้วก็ใกล้เคียงนะครับหมู่1กับหมู่4นะฮะมีเวลาก็มานะฮะ ก็จะมีการเต้นทุกวันจันทร์อังคารพุธเวลา 17:30 ถึง 18:30 น.ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โดยการนำเต้นของครูรุ้งพาเต้นนะฮะเพราะเมื่อวานเนี่ยท่านนายกอบต.ท่านก็ได้พามากล่าวเปิดนะฮะพาเล่นและกล่าวเปิดวิธีเปิดไปแล้วนะฮะเมื่อวานนะฮะ ก็เพื่อการลดพุงลดไขมัน นะดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ก็เป็นการดูแลสุขภาพอีกวิธีหนึ่งนะฮะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูแลสุขภาพนะฮะว่างก็มาก็จะมีน้องๆเขาก็มานั่งดูนั่งนี่อยู่แต่ก็ไม่ยอมเต้นกัน ครับ สมาชิกก็ มีเยอะบ้างน้อยบ้าง ไม่ธรรมดา อิ๊ว
5 นาทีไม่ได้เหรอครู ตายครู